คัญนะครับ เรามาประเมินกันครับว่าภาวะการเกษตรไตรมาส สอง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะมีทิศทางอย่างไรครับ พูดคุยกับท่านตาปีวัชรางกูร ผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายระบบเศรษฐกิจการเกษตร สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณทรงพลคุณนฤดาและผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ค่ะ ท่านผู้เชี่ยวชาญคะ สภาวะเศรษฐกิจการเกษตรในช่วงนี้อยู่ไตรมาสสองในภาพรวมเป็นยังไงแล้วบ้างคะปีนี้
ค่ะสำหรับภาวะเศรษฐกิจการเกษตรในไตรมาสที่สองนะคะของปีสองห้าหกทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะก็ได้ประมาณการว่าจะขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดสาม นะคะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีสองห้าหกห้านะคะโดยสถานการณ์ในไตรมาสที่สองเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างจากไตรมาสแรกของปีนี้นะคะที่ไตรมาสแรกเนี่ยภาวะเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยขยายตัวได้สูงถึงร้อยละ เจ็ดจุดสอง นะคะเนื่องจากว่าในช่วงครึ่งหลังของปีที่แล้วอะค่ะปรากฏการณ์ลานีญามีกำลังแรงขึ้นมีลมมรสุมและก็พายุเข้ามาหลายระลอกทำให้เกิดฝนตกชุกเกือบทั้งประเทศนะคะมีปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำแหล่งน้ำตามธรรมชาติสะสมอยู่มากก็จะเป็นผลดีต่อการเพาะปลูก การเจริญเติบโตของพืชหลายชนิดที่ออกสู่ตลาดในช่วงไตรมาสแรกแต่พอมาเป็นช่วงต้นปีสองพันหกอะค่ะปริมาณน้ำฝนกลับมีแนวโน้มลดลงตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะส่งผลให้ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำแล้วก็ตามแหล่งน้ำตามธรรมชาติลดลงอย่างต่อเนื่องประกอบกับสภาพอากาศทั่วประเทศมีความแปรปรวนมีทั้งฝนตกหนักลมแรงสลับกับอากาศร้อนจัดนะคะก็ทำให้ผลผลิตพืชหลายชนิดได้รับความเสียหายโดยเฉพาะผลไม้ในภาคตะวันออกอะค่ะในช่วงที่กำลังออกดอกติดผลเจอสถานการณ์ทั้งฝนตกหนักลมแรงนะคะทำให้ดอกและก็ผลอ่อนร่วงเสียหายขณะที่ในช่วงปลายเดือนมีนาถึงต้นเดือนเมษาที่ผ่านมาค่ะบางพื้นที่ของภาคตะวันออกก็ประสบพายุฤดูร้อนทำให้ทุเรียนที่ใกล้เก็บเกี่ยวบางส่วนร่วงหล่นเสียหายนะคะในส่วนภาคใต้ก็มีปริมาณน้ำฝนที่น้อยลงแล้วก็มีสภาพอากาศร้อนทำให้ต้นปาล์มแล้วก็ยางพาราไม่ได้รับน้ำอย่างเพียงพอแล้วก็ให้ผลผลิตลดลงค่ะแล้วก็ยังมีปัจจัยอีกส่วนหนึ่งก็คือราคาปัจจัยการผลิตที่สำคัญหลายชนิดก็ยังทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะคะทั้งปุ๋ยเคมีวัตถุดิบอาหารสัตว์น้ำมันเชื้อเพลิงก็ทำให้เกษตรกรต้องรับภาระต้นทุนที่สูงขึ้นเกษตรกรบางส่วนจึงชะลอการผลิตลดปริมาณการผลิตแล้วก็ใช้ปัจจัยการผลิตลดลงค่ะก็ส่งผลให้ภาพรวมของภาคเกษตรในไตรมาสที่สองขยายตัวได้ไม่มากนักค่ะ
ครับ แต่ว่าก็ยังอยู่ในระดับการขยายตัวไม่หดตัวนะครับ แม้ว่าจะไม่มากนักครับ วิเคราะห์เจาะลึกกันหน่อยครับว่าแต่ละสาขาครับ สาขาไหนเติบตัว เติบโตนะครับ ขออภัย สาขาไหนเติบโต แล้วก็สาขาไหนหดตัวลงยังไงครับ
ค่ะ เมื่อพิจารณาการเติบโตในแต่ละสาขานะคะจะขอเริ่มจากสาขาพืชนะคะซึ่งถือว่าเป็นสาขาการผลิตหลัก แล้วก็มีสัดส่วนมากที่สุดในภาคเกษตรนะคะในไตรมาสที่สอง
ครับ
หดตัวนะคะร้อยละ หนึ่งจุดหก นะคะเนื่องจากว่าอย่างที่กล่าวมาแล้วว่าทั้งปริมาณฝนปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำแหล่งน้ำตามธรรมชาติน้อยกว่าปีที่ผ่านมาไม่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะแล้วก็สภาพอากาศมีความแปรปรวนทำให้พืชหลายชนิดได้รับความเสียหายนะคะโดยพืชส่วนใหญ่มีผลผลิตลดลงอะค่ะอย่างมันสำปะหลังก็ลดลงนะคะเนื่องจากว่าในช่วงปลายปีที่แล้วช่วงกันยายนนะคะเนื้อที่ปลูกในภาคเหนือตอนบนแล้วก็ภาคอีสานเนี่ยมีฝนตกหนักแล้วก็ประสบอุทกภัยก็ทำให้หัวมันสำปะหลังเสียหายในบางพื้นที่ขณะที่ปริมาณฝนที่ลดลงตั้งแต่ช่วงต้นปีนี้นะคะจนถึงพฤษภาคม สองห้าหกหกอะค่ะก็ทำให้ผลผลิตต่อไร่ลดลงนะคะ ตัวสับปะรดโรงงานก็ลดลงค่ะจากปริมาณน้ำฝนในช่วงต้นฤดูการผลิตมีน้อยทำให้ต้นสับปะรดไม่สมบูรณ์แล้วก็มีขนาดเล็กลงนะคะอ้อยก็ลดลงจากปริมาณฝนที่น้อยลงเหมือนกันค่ะแล้วก็ราคาปุ๋ยที่ยังคงอยู่ในระดับสูงทำให้มีการบำรุงต้นอ้อยน้อยลงนะคะผลผลิตต่อไร่ลดลงยางพาราลดลงค่ะเนื่องจากว่าภาคใต้ซึ่งเป็นแหล่งผลิตสำคัญมีปริมาณฝนน้อยมีสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อนทำให้มีน้ำยางออกมาน้อยนะคะประกอบกับต้นยางมีการผลัดใบเร็วขึ้นก็ทำให้ จำนวนวันกรีดยางลดลงค่ะปาล์มน้ำมันก็ลดลงจากสภาพอากาศที่ร้อนนะคะแล้วก็ ปุ๋ยเคมีมีราคาสูงเกษตรกรก็บางส่วนก็มีการลดการใส่ปุ๋ยบำรุงต้นปาล์มก็ทำให้ทลายปาล์มมีขนาดเล็กแล้วก็ไม่สมบูรณ์ค่ะทุเรียนก็ลดลงนะคะจากในเรื่องของฝนที่ตกชุกสลับกับมีลมหนาวในช่วงปลายปีสองห้าหกห้าค่ะก็ทำให้ทุเรียนไม่สามารถพัฒนาเป็นระยะติดผลได้แล้วก็ในช่วงต้นปีมีลมพายุนะคะก็ทำให้ผลทุเรียนไม่สมบูรณ์มีขนาดเล็กแล้วก็บางส่วนก็เจอในเรื่องของโรครากเน่าโคนเน่าจากเชื้อราค่ะมังคุดแล้วก็เงาะลดลงเนื่องจากว่าเกษตรกรโค่นต้นมังคุดเงาะไปปลูกทุเรียนที่ให้ผลตอบแทนดีกว่าแล้วก็บางส่วนก็เจอในเรื่องของอากาศแปรปรวนนะคะแต่แต่ก็มีผลผลิตพืชบางส่วนนะคะที่เพิ่มขึ้นก็คือข้าวนาปลังข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แล้วก็ลำไยนะคะ ส่วนผลผลิตพืชที่ค่อนข้างทรงตัวนะคะก็คือข้าวนาปีค่ะ ใกล้เคียงกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาค่ะไปที่สาขาปศุสัตว์นะคะในไตรมาสที่สองเป็นปศุสัตว์เนี่ยขยายตัวได้ร้อยละ สามจุดสอง นะคะเป็นผลมาจากการบริหารจัดการฟาร์มที่ได้มาตรฐานมีการควบคุมเฝ้าระวังโรคระบาดอย่างต่อเนื่องแล้วก็ความต้องการบริโภคสินค้าปศุสัตว์มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจทั้งในและก็ต่างประเทศก็เกษตรกรมีการผลิตสุกรไก่เนื้อแล้วก็ไข่ไก่เพิ่มขึ้นค่ะแต่ว่าจะมีสินค้าปศุสัตว์ตัวหนึ่งที่มีแนวโน้มลดลงก็คือน้ำนมดิบนะคะเนื่องจากว่าจำนวนแม่โคให้นมลดลงประกอบกับต้นทุนการเลี้ยงที่ค่อนข้างสูงก็ทำให้เกษตรกรปรับลดปริมาณการให้อาหารข้นที่มีราคาสูงแล้วก็เกษตรกรบางรายก็มีการเลิกเลี้ยงนะคะส่งผลให้ปริมาณน้ำนมลดลงค่ะไปที่สาขาต่อไปค่ะสาขาประมงก็ขยายตัวเช่นเดียวกันนะคะในไตรมาสที่สองขยายตัวร้อยละ ห้าจุดเจ็ด ค่ะผลผลิตที่สำคัญนะคะก็จะมีกุ้งขาวเวนาไมเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าเกษตรกรมีการบริหารจัดการฟาร์มที่ดีนะคะทำให้อัตรารอดดีแล้วก็มีการเร่งจับกุ้งเพื่อลดความเสียหายจากสภาพอากาศที่ค่อนข้างแปรปรวนนะคะ
ครับ
สินค้าประมงที่ลดลงนะคะก็จะมีสัตว์น้ำที่ขึ้นท่าเทียบเรือนะคะลดลงเนื่องจากว่าอากาศแปรปรวนแล้วก็ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงซึ่งเป็นต้นทุนการผลิตหลักของการทำประมงก็ยังอยู่ในระดับสูงนะคะทำให้ผู้ประกอบการประมงออกเรือจับสัตว์น้ำลดลงนะคะปลานิลปลาดุกลดลงค่ะเนื่องจากว่าแหล่งผลิตสำคัญโดยเฉพาะในภาคกลางเนี่ย ประสบ ปัญหาสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยนะคะประกอบกับต้นทุนอาหารสัตว์ยังคงอยู่ในระดับสูงก็ทำให้เกษตรกรชะลอการปล่อยลูกปลาแล้วก็ลดรอบการเลี้ยงค่ะ สาขาบริการทางการเกษตรในไตรมาสที่สองนะคะขยายตัวร้อยละ สองจุดศูนย์ เนื่องจากว่าการจ้างบริการเตรียมดินแล้วก็การเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนาปลังแล้วก็ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพิ่มขึ้นแล้วก็ไปที่สาขาสุดท้ายค่ะสาขาป่าไม้ค่ะในไตรมาสที่สองนะคะขยายตัวร้อยละ สองจุดสอง เนื่องจากว่าผลผลิตไม้ยูคาลิปตัส
ครับ
ถ่านไม้แล้วก็ครั่งที่เพิ่มขึ้นเป็นหลักส่วนไม้ยางพาราลดลงค่ะตามพื้นที่ตัดโค่นสวนยางเก่าแล้วก็การปลูกทดแทนด้วยยางพันธุ์ดีหรือพืชเศรษฐกิจนะคะรังนกก็ลดลงเนื่องจากว่าตลาดจีนซึ่งเป็นตลาดส่งออกหลักชะลอการนำเข้าค่ะอันนี้ก็จะเป็นสถานการณ์ของแต่ละสาขาในไตรมาสที่สองค่ะ
ครับ
ค่ะสภาพภูมิอากาศสภาพน้ำนี้มีผลต่อผลผลิตมากเลยอย่างนี้ไตรมาสสามคาดการณ์ว่ายังไงบ้างคะรวมถึงตลอดทั้งปีเลย จี ดี พี ภาคเกษตรเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ในส่วนของไตรมาสที่สามนะคะทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยก็คาดว่าก็ยังคงมีทิศทางที่เป็นบวกนะคะสินค้าสำคัญในไตรมาสที่สามก็จะเป็นผลไม้ทางภาคใต้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ทุเรียนมังคุดเงาะก็ยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะคะยางพาราก็เพิ่มขึ้นรวมถึงสินค้าในกลุ่มปศุสัตว์ทั้งสุกรไก่เนื้อไข่ไก่ก็ยังเพิ่มขึ้นค่ะแต่ว่าจากการคาดการณ์นะคะของกรมอุตุนิยมที่มีการประเมินว่าสถานการณ์เอลนีโญในประเทศไทยเนี่ยซึ่งเป็นสถานการณ์ที่มีปริมาณฝนน้อยกว่าปกติหรือจะแล้งยาวนานกว่าปกติเนี่ยจะมีกำลังแรงขึ้นในช่วงปลายฤดูฝนนะคะของปีนี้หรือประมาณช่วงเดือนตุลาคมต่อเนื่องไปจนถึงช่วงฤดูร้อนของปีสองห้าหกเจ็ด อุณหภูมิเฉลี่ยเนี่ยมีแนวโน้มที่จะสูงกว่าปกติประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง องศาเซลเซียสปริมาณฝนรวมมีแนวโน้มที่จะต่ำกว่าค่าปกติ
ครับ
ร้อยละสิบนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะอาจทำให้ประเทศไทยเนี่ยประสบภัยแล้งที่รุนแรงแล้วมีอากาศร้อนมากขึ้นตรงนี้ก็จะส่งผลกระทบต่อการทำการเกษตรก็ต้องมีการติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับแนวโน้มเศรษฐกิจการเกษตรทั้งปีสองห้าหกหกอะค่ะทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยได้มีการปรับลดอัตราการขยายตัว จากที่คาดการไว้เดิมนะคะในช่วงไตรมาสที่หนึ่งนะคะว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ สองถึงสาม ก็ปรับเป็นขยายตัวอยู่ในช่วง หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้า เมื่อเทียบกับปี สองห้าหกห้า นะคะเนื่องจากการประเมินที่ที่ได้กล่าวไปแล้วค่ะว่าปรากฏการณ์เอลนิโยมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นสูงขึ้นเกิดขึ้นสูงมากนะคะแล้วก็ยังมีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆนะคะเช่นในเรื่องของการระบาดของโรคแมลงราคาปัจจัยการผลิตหลายชนิดที่ยังอยู่ในระดับสูงนะคะแล้วก็ความขัดแย้งทางรัสเซียยูเครนที่ยืดเยื้อและอาจรุนแรงก็ส่งผลให้เศรษฐกิจโลกอาจจะไม่ฟื้นตัวตามที่คาดการณ์แล้วก็ส่งผลต่อเนื่องมาถึงราคาและก็การผลิตสินค้าเกษตรด้วยนะคะแต่ว่าการดำเนินนโยบายและมาตรการของรัฐและก็ความร่วมมือของภาคส่วนต่างๆในการบริหารจัดการสินค้าค่ะการยกระดับสินค้าให้ได้มาตรฐานตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคมากขึ้นเนี่ยการสนับสนุนการรวมกลุ่มการขับเคลื่อนให้เกษตรกรใช้เทคโนโลยีในการผลิตในส่วนนี้ค่ะก็
ครับ
รวมถึงการฟื้นตัวนะคะของภาคการท่องเที่ยวในส่วนนี้ก็ยังเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยสนับสนุนให้เศรษฐกิจการเกษตรในปีนี้ยังเติบโตได้ต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมาค่ะ
ครับ แล้วทางด้านสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กำหนดแนวทางนโยบายไว้ยังไงครับให้ภาคการเกษตรเนี่ยมีการเติบโตขยายตัวมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะในส่วนของนโยบายจะขอกล่าวในเรื่องของการเตรียมนโยบายและมาตรการเพื่อรองรับภัยแล้งที่ที่จะเกิดขึ้นแล้วกันนะคะในช่วงครึ่งหลังของปีนี้และอาจต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้าค่ะ
ครับ
ในส่วนของกรมชลประทานนะคะก็ได้มีการบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาสี่เขื่อนหลักนะคะทั้งเขื่อนภูมิพลสิริกิติ์แควน้อยบำรุงแดนแล้วก็ป่าสักชลสิทธิ์เพื่อให้การเพาะปลูกสามารถดำเนินการได้ต่อเนื่องนะคะตรงนี้แล้วก็มีการกระจายน้ำเข้าสู่ระบบชลประทานอย่างต่อเนื่องแล้วก็บางพื้นที่อะค่ะเริ่มปรับปฏิทินการเพาะปลูกในพื้นที่ที่คาดว่าจะเกิดภัยแล้งหรืออุทกภัยนะคะเช่นจังหวัดสุโขทัยแล้วก็จังหวัดพิษณุโลกมีการควบคุมน้ำในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะคะแล้วก็ในช่วง ฤดูแล้งเนี่ยจะต้องบริหารจัดการน้ำให้เพียงพอสำหรับการผลักดันน้ำเค็มนะคะแล้วก็มีการตรวจสอบดูแลบำรุงรักษาในเรื่องของโครงสร้างการใช้งานของเขื่อนอาคารประกอบต่างๆให้มีให้มีความแข็งแรงในส่วนของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะคะมีการตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงนะคะโดยในปีสองห้าหกหกเนี่ยมีจำนวนสิบสามหน่วยเพิ่มขึ้นจากเดิมที่มีสิบเอ็ดหน่วยนะคะแล้วก็มีการขอสนับสนุนเครื่องบินจากกองทัพอากาศเพิ่มขึ้นนะคะจำนวนเจ็ดลำนะคะ
ครับ
อืม
แล้วก็มีการกระจาย ปฏิบัติการหน่วยฝนหลวงนะคะไปไปในหลายๆจังหวัดเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการช่วยเหลือในพื้นที่เกษตรที่ประสบภัยแล้งรวมทั้งรวมทั้งการบรรเทาปัญหาหมอกควันและก็ไฟป่าต่างๆนะคะ
ครับ
กรมประมงก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำให้มีอัตราการรอดสูงขึ้นค่ะส่งเสริมงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศให้สัตว์น้ำมีความต้านทานต่อโรคนะคะ ใช้ต้นทุนการผลิตน้อยลงมีการใช้ฟีดแอปพลิเคชันในการให้อาหารที่มีความแม่นยำแล้วก็มีการจัดทำมาตรฐานสินค้าส่งเสริมแปลงใหญ่กำหนดมาตรฐานเพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายค่ะกรมปศุสัตว์ก็มีการดำเนินระบบการป้องกันที่เข้มแข็งในเรื่องโดยเฉพาะในเรื่องของไข้หวัดนกรวมถึงกระบวนการผลิตที่ถูกสุขลักษณะมีการควบคุมมาตรฐานฟาร์ม จี เอ พี แล้วก็มีการเปิดตลาดใหม่มากขึ้นเช่นการส่งออกเป็ดปรุงสุกไปยังประเทศออสเตรเลียแคนาดาแล้วก็มีการส่งออกไข่ไก่ไปยังประเทศไต้หวันค่ะ
ครับเอ่ออย่างนี้ถ้าเกษตรกรท่านใดเนี่ยที่อยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับการเกษตรเรื่องของดินฟ้าอากาศน้ำปุ๋ยและสิ่งต่างๆของเอ่อสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยจะสามารถไปดูไปชมติดต่อได้ยังไงครับเนี่ย
ค่ะก็ข้อมูลนะคะพวกนี้นะคะก็จะอยู่ในเว็บไซต์นะคะของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะหรือว่าอาจจะเข้าไปที่ทางเว็บไซต์ของกระทรวงเกษตรค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท โม เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะซึ่งทางเว็บไซต์ของกระทรวงเกษตรเนี่ยจะมีแอปพลิเคชันนะคะให้เกษตรกรเนี่ยได้เอาไปใช้งานซึ่งแอปพลิเคชันมีหลากหลายทั้งในเรื่องของการติดตามสถานการณ์โรคระบาดภัยแล้งในเรื่องต้นทุนในเรื่องของราคาตรงนี้ค่ะก็จะทำให้เกษตรกรวางแผนการผลิตได้สอดคล้องกับสถานการณ์มากขึ้นค่ะ
ครับ ครับเอาละครับวันนี้ครับทางรายการขอบคุณท่านตาปีวัชรางกูรผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายระบบเศรษฐกิจการเกษตรสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณ คุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับนี่คือ